เอาละครับแล้วก็เป็นณัฐกร ภูภักดีจากแปดริ้วครับตามมาด้วยณัฐนันท์
นี่ครับ โอ้โหเจอคลื่นแรงๆเข้าไปนี่สกียืนนี่ปีเป๋นะครับสังเกตขาต้องมีการสลับเปลี่ยนข้างครับเพื่อรักษา balance นะความสมดุลนะฮะ
เนี่ยครับโอ้โหปกตินี่ ณัฐกรนี่ ขึ้นนำแล้วไม่โดนแซงง่ายๆครับแต่ว่า วันนี้ครับ ทัชนันต้องการตำแหน่งแชมป์เหมือนกันครับโอ้โหแล้วปี้ขึ้นไปแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
กองเชียร์ฟลามิงโก้ก็ต้องลุ้นช่วยเอาใจช่วย ณัฐกรด้วยเหมือนกันแหละครับ
เอาแล้วครับโอ้โห
ส่วนณัฐกรเองนะครับถ้าอยากเป็นแชมป์ก็ต้องแซงวีรพงศ์ครับโอ้ อันนี้เลยครับความน่าสนใจอยู่ตรงนี้แหละครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้ก็ เกมไปอยู่ที่2กับที่3อีกหนึ่งครั้งกับการเข้าสู่ option ซ้ายมือนะครับ option คือจุดแยกที่ทั้งนักแข่งสามารถเลือกได้ว่าจะไปด้านนอกหรือด้านในครับคือ
โอ้โห
ทุ่นลูกคู่สีแดงครับเนี่ยครับมีการแยกกันอีกแล้วแม่แล้วตอนนี้ชัชนันนะครับลำนอกดูจะไปได้ความเร็วใกล้เคียงกัน ณัฐกรโดนปาดทุ่นส้มทั้งคู่ครับแม่แต่ระยะยังได้อยู่ลู่ในครับ โอ้โหวีรพงษ์นี่แกนี่ครับนี่ครับดูการรักษา
โอ้โห
balance ครับ นี่คืออย่างที่บอกครับแกขี่พัทยามาคลื่นอย่างเงี้ยคือ พื้นฐานเลยครับของการขี่สกียืน
เนี่ยครับแล้วณัฐนันนี่ชัชนันนี่ก็สิงห์น้ำเค็มเหมือนกันครับแต่วันนี้ ถ้าอยากจะมาคว้าแชมป์ในน้ำจืดเป็นคราวแรกนี่ก็ต้องแซงให้ได้เหมือนกันครับ
โอ้โหแต่ดูณัฐกรครับอยู่น้ำจืดมาตลอด
ครับ
วันนี้เจอคลื่นเข้าไปนี่เรือยืนเจอคลื่นไปนี่เป๋ได้นะครับ
เป็นเจ้าถิ่นนะครับ ณัฐกรผู้ภักดีครับโอ้โห
เนี่ยครับดูขาเลยครับของณัฐกรนะครับโอ้โหต้องพยายามเกร็งเนี่ยครับสั่นเลยนะครับ